สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ช่องน้องใหม่ที่มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้เพื่อนได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้อาจจะมาเก็บรายละเอียด Debut Member Announcement Reaction ที่ทางช่อง Baby Monster Official YouTube Channel ได้ปล่อยวิดีโอวินาทีที่น้องๆ Member ทุกคนรู้ Final Lineup ตอนนั้นพร้อมๆกับแฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านค่ะ
Okay.
เด็กๆทุกคนนั่งนิ่งที่เก้าอี้จับมือกันแน่น บนสามล่างสี่เจ้าชิกิต้าดูท่าจะตื่นเต้นมาก ตอนระหว่างรอประกาศผลคือทำท่าเป่าปากแก้มพองปล่อยลมลุ้นสุด ขณะที่อย่างก็ไล่เรียงรายชื่อน้องๆ โดยเริ่มจากฮันกุกไล AHYEON HARAM RORA เจแปนไล RUKA ASA และแทกุกไลชิกิต้าและภริตาตามลำดับ และคนแรกที่อย่างประกาศก็คือ เด็กฝึกที่ฝึกมาเป็นระยะเวลา 4 ปี 3 เดือนอายุ 15 ปี AHYEON น้องอึ้งมากกระตุกเล็กน้อยแล้วค่อยๆ jaw drops ขากรรไกรร่วงอ้าปากค้างไปเลย น้องคงรู้สึกปลดล็อกแล้ว ซึ่งเพื่อนๆก็หันมาดีใจกับ AHYEON ด้วย เจ้าชิคือหันขวับไปปรบมือให้อย่างแรง ส่วนภริตาโอบไหล่และแตะไหล่เบาๆ พี่ RUKA ก็หันมาชุเค ยินดีด้วยนะ คนที่สองที่อยู่ในใจของ YG ก็คือสมาชิกชาวญี่ปุ่น RUKA ตอนที่พี่ RUKA ได้ยินชื่อตัวเองนั้น นางนิ่งมาก แต่แววตาเป็นประกายสุดคือดีใจสุดๆ พยายามกลั้นร้องไห้แล้วแต่ไม่ไหวค่ะ จังหวะชิกิหันไปอีกทีคือพี่ RUKA กระตุกไหล่หนึ่งทีแล้วก้มหน้าร้องไห้ไปเลยค่ะโถลูกที่ผ่านมาน้องคงตั้งใจมากจริงๆ และคงกดดันมากด้วย แล้ววันนี้ความพยายามของหนูก็ไม่สูญเปล่าแล้วนะคะ วันนี้หนูประสบความสำเร็จแล้วทำเพื่อคุณแม่ได้แล้วนะคนเก่ง นี่เป็นช็อตแรกเลยนะที่แอดร้องไห้ เพราะรับรู้ได้เลยถึงความรู้สึกของ RUKA เพราะน้องเหมือนเคยพูดไว้ว่าคุณแม่ลุ้นน้องมากสุดๆ แอดเลยรู้สึกว่าน้องคงตั้งใจทำเพื่อคุณแม่มากๆจริงๆ สมาชิกคนที่ 3 ที่ YG คิดไว้ก็คือชิกิต้า พอชิกกิได้ยินชื่อตัวเองก็คือเอามือมาปิดปากที่กำลังเปิดอ้าอย่างกว้าง แล้วก็ปรบมือยินดีให้กับตัวเอง พี่ภาริตาที่อยู่ข้างหลังก็เอามือสองข้างมาแตะไหล่น้อง จากนั้นชิกิรีบหันไปคว้ามือพี่ภาริตามากอดไว้ทันที เหมือนชิกิรู้และรีบเป็นห่วงความรู้สึกของพี่ภาริตาทันที รีบหันไปคว้าแขนของพี่มากอดตัวเอง อยากให้รู้ว่าน้องยังไม่ได้ดีใจขั้นสุดนะ และอยากให้กำลังใจพี่อยู่นะ เพราะน้องรู้ว่าโควต้าเด็กไทยออกไปละหนึ่ง แต่น้องแพรก็ดีใจกับน้องชิกิต้าด้วยจริง ๆนะคะ ทั้งลูบหัวเอาคางมาวางบนหัวน้อง เหมือนบอกว่าพี่โอเค ชิกิต้าก็เงยหน้าเช็คพี่ว่าเป็นยังไงบ้าง ดีที่สุดเลย แทกุกไลน์รักกันมาก เป็นห่วงเป็นแคร์ความรู้สึกกันและกัน ถึงจะอยู่ไกลบ้านแต่พวกเขาก็ดูแลกันอย่างดี พูดภาษาแม่เดียวกัน หายห่วงแทนครอบครัวน้องๆเลยนะคะ แอดชอบช็อตนี้ของแทกุกไลน์มากๆเลยค่ะ มันซึ้งทับใจ น่ารักมากเลย น้องทั้งสองสู้มาด้วยกัน แล้วใครคนหนึ่งถูกประกาศชื่อไปก่อน แต่อีกคนก็พร้อมจะอยู่ข้างๆ และยินดีด้วยเสมอ เห็นไหมคะว่าน้องๆรักกันมากยิ่งกว่าใส่เลือด ดังนั้นหยุดเอาน้องทั้งสองไปเปรียบเทียบกันเถอะนะคะ ขอให้น้องทั้งคู่จับมือกันกอดกันและรักกันแบบนี้ตลอดไปเลยนะ และในขณะที่ชิกิต้าเงยหน้าดูพี่ภาริอยู่นั้น มืออีกข้างก็จับแน่นกับ ASA และ AHYEON ก็ก้มตัวลงเช็คพี่ RUKA ว่าโอเคไหม HARAM ก็จับมือพี่ RUKA พร้อมกับเอามือแตะไหล่ไปด้วย เงอเงอเงอเพื่อนๆเห็นไหมเห็นความผูกพันของคนทั้งเจ็ดไหมมันดีมากจริงๆ พวกเขารักกันทั้งหมด มันลงตัวที่สุดเลยอ่ะเจ้าพวกก้อน และสมาชิกคนที่ 4 ที่อยากประกาศก็คือ HARAM reaction ของน้องนั้น คนนี้คือเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลป์สุดๆ ไม่เก็บอารมณ์อะไรทั้งนั้น เอามือปิดปากแล้วก้มตัวร้องไห้มันไปเลย น้องคงดีใจมากจริงๆ เพราะมันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของน้อง และการเสียน้ำตาครั้งนี้ เป็นน้ำตาแห่งความดีใจนะเจ้า HARAM สมาชิกคนสุดท้ายที่อยากประกาศคือภริตา น้องแพรดีใจแบบน่ารักที่สุด เรียบร้อยที่สุด soft soft เบาๆ เอามือปิดปาก คือเหมือนน้องแพรไม่กล้าดีใจมาก เพราะคิดถึง ASA และ RORA จังหวะที่หันไปกอด AHYEON แพรสบตากับ RORA ด้วย แล้วหันไปจับไหล่ ASA เพื่อปลอบใจ ตรงนี้แอดน้ำตาคลอเลย น้องแพรดีใจก็ดีใจไม่สุด เพราะเสียใจที่อีกสองคนไม่เข้ารอบ น้องแพรใส่ใจเพื่อนๆมากเลยนะคะ ส่วน HARAM ก็คือร้องไห้เสียใจสุดเบะสุด ชิกิต้าคว้ามือ ASA ไว้ จับมือ ASA ไว้แน่นเช่นกัน ความสัมพันธ์ของเจ้าพวกก้อนนี่มันที่สุดจริงๆ และในตอนที่อย่างบอกเหตุผลว่าทำไม ASA กับ RORA ถึงคัดออก ทุกคนตั้งใจฟังกันมาก น้อง RORA แข็งแกร่งมากจริง น้องตั้งใจฟังแบบคนมีสติหลุด พยายามที่จะเข้าใจในเหตุผลที่อย่างบอกแบบเบลอๆ ทั้งที่น้องก็ยังเด็กมากนะคะ แต่น้องก็ไม่ร้องไห้เลย ส่วน ASA ก็คือฮึบมาก ตั้งใจฟังแบบกระพริบตาปริบๆ รู้เลยว่ากลั้นน้ำตาไว้อยู่ สายตาบ่งบอกถึงหลากหลายอารมณ์อยู่ในนั้น สตาฟด้านข้างเองก็ยังตกใจไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า เพราะ ASA ฝึกมาเกือบ 5 ปีแล้ว แต่จะให้ไปอยู่วงอื่น มันใช่หรอ ในขณะที่ทุกคนกำลังพยายามตั้งสติอยู่นั้น อีคุณหยางก็ยกชาร์ตที่มีรูปน้องทั้ง 7 คนขึ้นมา และนี่ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งค่ะที่ฉันร้องไห้เบะไม่ไหว และหยางก็พูดว่า ผมจะพาพวกเขาทั้ง 7 คนไปด้วยกันครับ ตรงนี้ฉันน้ำตาไหลเลย ร้องหนักมาก มองหน้าน้องๆทุกคนผ่านน้ำตาในดวงตาของฉัน คือน้องทุกคนช็อกไปเลย ตกใจตกตะลึงนึกไม่ถึง เอามือขึ้นมากุมปากไปแล้วสิ RUKA เสยผมแบบโล่งใจ AHYEON เงยหน้าแบบคนจิตหลุด ก่อนที่จะหันไปคว้าคอ RORA มากอด ส่วน ASA คือปล่อยโฮจนตัวโยนเลย แอดนับถือหัวใจ ASA มากๆเลยนะคะ แววตาน้องดูเข้มแข็งและมุ่งมั่นมาก เราเคยเห็นแววตานี้แล้วจากพี่จีซูสมัยเดย์ใหม่ๆ แอดเชื่อว่าอนาคตของน้องจะต้องไปได้ดีแน่นอน ส่วน RORA ก็จิตใจแข็งแกร่งมาก น้องนิ่งได้ขนาดนี้ได้ยังไงกันนะ เก่งมากๆเลยทั้งสองคน สองคนที่พวกเราเป็นคนเลือก เย้เย้เย้ AHYEON มีความเป็น leader สูงมาก น้องใส่ใจทุกคน หันไปปลอบ RORA แล้วลุกขึ้นลงมากอด ASA ตอนโอบกอด ASA เป็น moment ที่อบอุ่นมาก แล้วยิ่งตอนที่ภริตาบอกว่า ตอนนี้พวกเราคือ Baby Monster แล้ว มัน touch ใจฉันมาก น้องๆกรีดร้องออกมาด้วยความดีใจแบบขั้นสุด แล้วก็ล้อมวงกอดกันกลม HARAM ก็ขี้แงที่หนึ่งเลย เป็นต้องเปียกปอนทุกช่วงเวลา ฉันว่าจะไม่ร้องไห้เยอะแล้วนะวันนี้โถโถโถลูก HARAM เป็นเอ็นดู เพื่อนเพื่อนห่วงสุด เพราะน้องอ่อนไหวง่ายสุด แถมตอนท้ายบอก사랑해 ชิกิต้าหลุดขำตอบกลับ나도 사랑해 แล้วเข้าไปกอดเอวน้อง HARAM ด้วยค่ะ สรุปว่าเบมอนเองก็ได้รู้ Final Line Up ไปพร้อมๆกับพวกเราทุกคนนะคะ อีอย่างนี้มันเล่นใจกับคนดูไม่พอ ยังเล่นใจกับเด็กๆไปเอกถ้า plan ไว้ตอนแรกแล้วว่าจะให้เดย์ทั้ง 7 ก็ไม่ควรทำแบบนี้ป่ะ มันได้กระแสก็จริง การตลาดก็มา แต่ควรนึกถึงใจเด็กอีก2คนที่ถูกคัดออกตอนรอบแรกด้วยสิไม่เป็นไรแอบเชื่อว่าน้อง ASA และ RORA จะต้องตั้งใจมากขึ้นเพื่อพวกเรา และเก่งขึ้นพัฒนาไปไกลเพื่อให้สมกับที่พวกเราเป็นคนเลือกแน่นอนค่ะ ใดๆก็ตามเบมอนมี 7 คนที่ประกอบด้วย RUKA ภริตา ASA HARAM AHYEON RORA และชิกิต้าเท่านั้น ตอนนี้มันจะขาดใครสักคนไปไม่ได้แล้วหลังจากนี้ไปแอบหวังใจว่าเด็กๆทุกคนจะได้รับความรักจากคนทั่วโลกเยอะๆ มีแต่คนใจดีกับพวกหนูนะคะ ตอนนี้แอดรอปักวันประกาศเดบิวต์เลยค่ะ ส่วนคลิปต่อไปแอดจะเอาบทสัมภาษณ์ท้ายคลิปและแปลข้อความจากเด็กๆทั้ง 7 มาฝากเพื่อนๆนะคะ และเพื่อนๆล่ะคะประทับใจช็อตไหนกันบ้าง
Okay.
เอางี้ร้องไห้ช็อตไหนเล่ามา อย่ามาอย่ามา ฉันรู้ว่าพวกเธอร้อง ดีไม่ดีร้องมันทั้งคลิปเหมือน HARAM ด้วยซ้ำเล่ามาให้แอดฟังหน่อยนะ แอดอยากอ่านเอาฮาสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากมาย รักเพื่อนๆมากมายเช่นกัน ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย